น้ำหัวอาหารก็ใส่ไว้เต็มแล้วนะครับผม ใส่ไว้เต็มแล้ว นี่ครับ ใส่ไว้ตามมุมห้องนะครับผม เด็กหิวก็มากินนะครับ เติมน้ำกับหัวอาหารไว้ให้เต็มนะครับนี่ เดี๋ยวเด็กๆก็มากินเอง ได้เวลาแล้วนะครับผม ได้เวลาไปเข้าเวรกันนะครับ ไปรับเวรเพื่อน เตรียมอาหารไว้ให้กับเด็กๆเรียบร้อยแล้ว นี่ก็แต่งตัวนะครับผม เดินไปเข้าเวรนะครับ เพื่อนๆรออยู่ มา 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 โอ้ เจ้าเมฆ เจ้าหมอก ดา บัวบาน <laughs> เอาขนมมาให้กินวันนี้ เอาถุงหัวอาหารไว้ให้ก่อน เดี๋ยวมดขึ้น แน่นๆเลย เอา ให้อาหารเด็กๆก่อน เอา เดี๋ยวเติมให้นะ พระไปเล่นที่ไหนมาเลย ไปเล่นที่ไหนมา ก่อนจะเข้าเวร เอา
แบ่งใส่ถุงไว้นะ
เออ ตามใจ เอาไปเลย นั่นแหละ นั่นแหละ ไปแบ่งฝั่งนู้นด้วย นี่ครับ หัวอาหารก็น้องๆก็เอาไปแบ่งฝั่งนะครับ ช่วยกัน ผมว่างก็จะมาดูแลแบบนี้แหละ ใส่ไว้ให้น้องๆเขากินนะครับ เติมให้เต็มตลอด ปิดก่อน ตักใส่ไว้เหมือนเดิม วางไว้ข้างในนี่แหละ โอเค เดี๋ยวไปวางไว้ กินไหม นี่ตามมากินนี่มา หิวไหมเอง อิ่มแล้วบ่ กินอิ่มแล้วครับ มาดูอาหารให้เด็กๆนะครับผม เติมน้ำเติมอาหารไว้ให้ ใส่ไว้ตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็มากินเองนะครับ ทุกครั้งที่กลับมาจากภารกิจก็แบบนี้นะครับผม ดูแลความสะอาดให้เขา สะอาด นี่ครับ อิ่มแล้วก็นอนเล่นกัน ไงท่านน่ารัก อิ่มแล้ว นี่ก็เริ่มหายดีแล้วนะครับ ขนเริ่มขึ้นแล้ว ไม่ค่อยคันเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เดี๋ยวจะเอาขนมมาให้นะ หิวก็มากิน
นี่ถ้วยนี่ถ้วยนี่ตู้งูเยอะ มาอยู่ว่าเจอในเว็บ
มันนอนอยู่รอบน้ำนี่แหละ เอา มานั่งอยู่รอบน้ำนี่แหละเอง นี่ครับ ใส่น้ำอาหารไว้ให้นะครับผม
ก็เจอที่มาเดี๋ยวนั้น กินหมดเปลือก นอนกินไหม หมู ครับ เย้
เอา ชอบไหม เอา เด็กๆไปเล่นกันหมดนะครับ วันนี้
คุยกับแม่ผมก็เลย
เพิ่งกลับมาจากภารกิจนะครับ เดี๋ยวก็จะไปภารกิจต่ออีก
คุยกับแม่คุยกับแม่อะไรครับตอนนี้
เด็กๆก็บางตัวก็อิ่มนะครับ ไปวิ่งเล่นกันหมด
เอามาเคี้ยวบ้าง
ก็เหลือไม่กี่ตัว นอนอยู่บริเวณน้ำนะครับ เดี๋ยวไปให้อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ไหวไหม ใส่อาหารน้ำไว้ให้เต็มนะครับผม มีขนมมาเผื่อเด็กๆครับวันนี้ มาเยี่ยมเขาหน่อยฝั่งนี้ไม่ได้มาหลายวันแล้ว ติดภารกิจป่าอยู่ มามามา โอ้ เจ้าเมฆ เจ้าหมอก ดา บัวบาน <laughs> เอาขนมให้กินวันนี้ เอา อันนะ ลองดูเด็กๆต้องกินรสนม เอากินแทงนม กินตรงนี้แหละ โน่น ตัวนี้ฉลาดมากเลยพอได้ขนมแล้วคาบไปกินตัวเดียวนะครับเอา เมฆ ก้อนเมฆ ด้ากินหลังน้องนะด้าเอาอะไรเอาตัวนี้ใช่ไหม เอา บางตัวก็ไปวิ่งเล่นนะครับผม เอา ทุกตัวเท่าๆกัน ด้า เอาด้าตัวนี้ แย่งน้อง เอา เอามา บัวลอยมาด้วย มา เอาแม่กินหมดแล้วเหรอ เอาบัวลอย บัวบาน เอา ให้น้องก่อนเนาะ อย่าแย่งน้อง ครับผม เอา นี่ เดี๋ยวเอานี่ อย่าแย่งน้อง เอา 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 นี่ ละ เอา <laughs> เอา มานี่เมฆมา เอา ให้มรจนาด้วย ไม่ได้กินเลย นี่แย่งหมด เอา เอาอันใหม่ เอา เอา อร่อยทุกตัว นี่ ขอบคุณพี่ FC นะครับผมที่ส่งขนมให้เด็กๆ ได้อร่อยกันทุกตัวนะครับ ลา อย่าดุน้อง <laughs> โอ้โห กินอลังการเหลือเกิน เอา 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 ใส่กันทุกตัวเลย เอา บัวลอย บัวลอย เอา กินทุกตัวแหละ เมฆ เอา <laughs> อิ่มยัง อิ่มมาเก็บไว้นะ เดี๋ยวให้พี่ๆ ไปเล่นอยู่ <laughs> เวลาอยู่นี่นะครับผม ว่างจากภารกิจก็แบบนี้นะครับ มานั่งเล่นคลายเครียด เวลาคิดถึงเด็กๆ คิดถึงครอบครัวนะครับ คิดถึงลูกๆที่บ้าน ก็อยู่แบบนี้แหละ อยู่ป่าก็เหมือนกัน บางทีน้องๆก็ตามไปนะครับ แต่พวกเราก็ไม่ได้ไปไกลนะครับผม อยู่ใกล้ๆฐานนี่แหละ ถ้าไปไกลเกินก็ไม่ให้น้องตามไปด้วยนะครับ เอา เอาอีกขนมเนี่ย กำลังกินเลย ไปกำลังกินกำลังนอน เอากินดีๆ ด้า โอ้โห สบายมากเลยนี่ เอาแม่รจนา เอา ด้า โอ้ เอา โอ้ เอา กินแล้วบ่ <laughs> ตรงนี้เรากินจุกับเขาเลยนะครับนี่ เอา เอา บัวบาน เอาแม่รจนา โอ้ ตรงนี้กินข้างบนเลย นู่นบอก อ้าว แม่รจนา เยอะมากเลย ด้า หมดแล้วแหละ วางถุงไว้ก่อน เอาถุงเอาไว้ใส่ขยะ เก็บไว้ใส่เป๋า เดี๋ยวไปทิ้งขยะ เดี๋ยวคาบเล่น มานี่มา นี่ อุ้ย ไหนอุ้มเจ้าเมฆหน่อย นี่ เจ้าเมฆนะครับผม เจ้าเมฆ อันนี้เจ้าปุกปุย น่ารักทั้งนั้นเลย สุขภาพดีทุกตัวเลยนะครับผม พวกผมอยู่ที่ไหนก็มีน้องๆ นะครับ ตั้งแต่มาเป็นทหารจำได้ มาอยู่ตามป่าตามเขานะครับ มีฐานหลายฐาน เป็นฐานใหญ่บ้าง ฐานเล็กบ้างที่พวกผมไปอยู่เนี่ย น้องๆ ก็จะตามไปอยู่ด้วยนะครับผม เป็นเพื่อนพวกผม เขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลยนะครับผม เป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดเลย เวลาทำงานก็จะอยู่ตามป่าตามเขานะครับ เมื่อก่อนนะ ทุรกันดารนะครับผม อยู่ที่ไกลๆ ไม่มีเพื่อนนะครับ ก็มีน้องๆ นี่แหละอยู่ด้วย มากัดถุงอีก หมดแล้ว เดี๋ยวค่อยมาให้นะ ใส่ไว้ ใส่ไว้ถุงไว้นะครับ นี่ ถ้าเอาไว้เดี๋ยวน้องๆ คาบไปเล่น พอ ไม่ต้องกัดแล้ว เราดูแลเขา เขาไม่ลืมเรานะครับนี่ ให้ข้าวแค่ครั้งเดียวจำตลอดเลย เจอไม่ได้นะครับ เจอนี่จำได้เลย วิ่งหาเลยนะครับเนี่ย ก็จะเป็นเพื่อนที่ดีนะครับ ที่จะเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดเลย เข้าใจเลยนะครับผม อยู่ป่าภูเขาบางที อยู่ห่างไกลนะครับ อยู่ห่างไกลความเจริญนะครับ อยู่แบบในป่าในเขาจริงๆ ครับผม นานๆ จะได้เข้าเมืองที บางที่เคยไปอยู่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยนะครับผม ก็มีน้องๆ นี่แหละช่วยผ่อนคลาย ที่เราทำงานเหนื่อยๆ มา เห็นเขามีความสุขนะครับเนี่ย เราก็มีความสุขด้วย หายเหนื่อยครับ สุขภาพจิตเราดี จิตใจเราก็แจ่มใสด้วย เห็นไหมเนี่ย เหมือนเจ้าหมอกเนี่ย น่ารักมาก นี่ นอนเฝ้าแบบนี้นะครับ นี่ เขารู้นะครับว่าเรารักเขานะครับ ดีนะครับ ด้าเนี่ย ดาด้า รักน้องนะครับนี่ ดาด้าเนี่ย รู้ความมาก <laughs> ขี้เล่น เขาก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนะครับผม ก็เป็นเหมือนกับลูกๆ หลานๆ ผมนี่แหละ ผมอยู่กับครอบครัวมีความอบอุ่น เด็กๆ อยู่กับผมก็เหมือนกับลูกๆ ผมนะครับ อบอุ่นเหมือนกัน เวลาลาพักกลับบ้าน ลูกๆ ผมก็ไม่อยากให้มานะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่อยากให้พ่อมาทำงานที่นี่ ก็อยากให้เอาหมาไปเลี้ยงด้วย แต่ว่ามันไกลเกินนะครับ เอาไปไม่ได้ ลำบากเรื่องการเดินทางหลายอย่างนะครับผม นี่ก็จะเป็นอาหารของตัวเล็กนะครับผม นี่ เตรียมไว้ให้ นี่อาหารน้องครับผม อันนี้ก็แบ่งให้กินต่างหากนะครับ ส่วนมากเขาก็ไปกินแต่กับพี่ๆนี่แหละ กินหลายๆตัวนะครับ อร่อยก็เหมือนเรานี่แหละ เวลากินอะไรคนเดียวไม่ค่อยอร่อย ต้องหลายๆคนกินกันถึงจะมีความสุขนะครับ นี่ เอาอาหารวางไว้ข้างนี้แหละ วางไว้นี่แหละ นี่ก็เปิดปากถุงแล้ว เดี๋ยวหาอะไรมัดไว้ มัดถุงหัวอาหารไว้ให้ก่อน เดี๋ยวมดขึ้น แน่นๆเลย เอา แล้วโอเค นี่ <laughs> นี่หัวอาหารก็วางไว้ข้างๆนี่แหละ แล้วใครว่างก็จะเอามาใส่ให้นะครับ โตไวนะครับ แป๊บเดียวเองเนี่ย รอบก่อนเดือนก่อนก็ยังตัวเล็กนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มโตขึ้นแล้ว น้ำหนักเป็นเท่าตัวเลย เมื่อก่อนนี้จับมือเดียวนะครับผม เมื่อก่อนจับมือเดียวนี่จับได้นะ นี่ จับได้สบายเลย เดี๋ยวนี้นี่มือเดียวนี่จะไม่ค่อยไหวนะครับ เขาจะน้ำหนักเยอะหน่อย ต้องใช้สองมือประคองช่วยนะครับ นี่เห็นไหม นี่ มาเจ้าเมฆ นี่ อันนี้เจ้าเมฆนะครับ นี่เจ้าเมฆ นี่เจ้าหมอก เจ้าเมฆจะหูตั้งนะครับ ส่วนเจ้าหมอกในหูจะตก เจ้าหมอกจะตัวโตกว่า เจ้าเมฆจะตัวเล็ก แต่ซนพอๆกันครับ ไหนดูเปรียบเทียบความน่ารักดูสิ เป็นพี่น้องกันเนี่ย ไป เล่นกับเด็กๆเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปแต่งตัวเตรียมเข้าเวรต่อนะครับ เพื่อนๆจะได้มาพักผ่อนบ้าง วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม เด็กๆอยากไปเล่นแล้ว ไป ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ไป ไปวิ่งเล่นไป น่าสงสัยนะครับผม <laughs> ไป ไปวิ่งเล่นไป